สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Mitsubishi Triton นะครับผมปี 2013 นะครับ ตัวนี้ รถแต่งออฟโรดมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับขับ 2 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพรถโดยรอบนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ รถสวยเดิมทุกชิ้นนะครับ ไม่มีชนนะครับคันนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับของ Profender นะครับขับนิ่งๆ เข้าโค้งแบบ หนึบๆเลยนะครับ ตัวนี้ รถขับดีครับ เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นเลยนะครับ รถไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ได้เดิมนะครับ ภายในสวยนะครับ รถใช้งานดีนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ตัวนี้มีเครื่องเสียง มาให้นะครับ ลั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ สีรอบๆคันโอเคนะครับ มีแค่บางจุดเท่านั้นนะครับ ริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับขายไม่แพงนะครับ เงินสดนะครับ 178,000 บาทเท่านั้นนะเอ้ย 278,000 บาทนะครับ ตัวนี้ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 310,000 นะครับ รถเดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ไม่เคยชนนะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ รถดูแลดีนะครับคันนี้